สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ มาพบกับเรื่องสั้นที่เกิดขึ้นใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ ของแมวตัวหนึ่ง ซึ่งปกป้องเจ้านายของมันให้รอดพ้นจากความตายได้อย่างหวุดหวิด วีรกรรมของแมว บ้านไม้ยกพื้นเตี้ย แทรกอยู่ท้ายซอยติดกำแพงวัดเก่า ซอยแคบขรุขระ มีทั้งหญ้าขึ้นรกและเศษใบไม้แห้งปลิวเกลื่อนอยู่ทุกวัน ด้านหลังบ้านคือป่ารกชื้นที่เต็มไปด้วยไม้ใหญ่เลื้อยสลับแน่นราวพงไพรเล็กๆ ซึ่งต่อกับกำแพงวัดเตี้ยๆ ที่สีถลอกจนเห็นอิฐเก่าเปลือยออกมา วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่ประจำหมู่บ้าน มีพระอยู่ไม่กี่รูป ส่วนใหญ่เป็นพระนวกะเพิ่งบวชใหม่ เรียนธรรมะฝึกปฏิบัติสมาธิภาวนากับธรรมชาติ ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยศรัทธาของชาวบ้าน ที่ยังแวะเวียนมาทำบุญใส่บาตรมิได้ขาด ส่วนเจ้าอาวาสนั้นคือหลวงตาทองผู้ใจดีและมีเมตตา ท่านมักออกมานั่งภาวนาใต้ต้นโพธิ์ ไม่ค่อยพูดจามากนัก นอกจากเรื่องธรรมะและคำตักเตือนเรื่องบุญกรรม ภายในวัดมีอาคารหลายหลัง ถูกปล่อยให้ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา กุฏิไม้บางหลังเอนเอียง หลังคารั่ว ฝุ่นจับหนา หลังคามุงด้วยสังกะสีเป็นแผ่นๆ ส่งเสียงกึกก้องทุกครั้งที่ลมพัดแรง เสียงลมที่ลอดผ่านใต้ถุนไม้เก่าทำให้กุฏิเหมือนมีเสียงลมหายใจของวิญญาณเก่าๆ อยู่ตลอดเวลา หน้าอุโบสถร้าง มีระฆังใบใหญ่ที่ไม่มีใครตีอีกแล้ว ฝุ่นจับหนาเหมือนม่านล่องหน สีทองที่เคยเปล่งประกายบัดนี้หม่นหมอง มีเพียงเสียงใบโพธิ์ไหวและเสียงเห่าของหมาจรจัดที่ครองพื้นที่วัดแทนพระสงฆ์เท่านั้นที่ดังขึ้นทุกวัน หมาจรจัดที่วัดนี้ดุและมีมาก ราวกับถูกทอดทิ้งมาทั้งหมู่บ้าน พวกมันพากันเดินเป็นฝูงโดยไม่มีใครควบคุม มันเห่าไล่แมวทุกตัวที่พยายามลอบเข้ามาในวัดเพื่อหาเศษอาหารหรือที่พักอาศัย วัน หญิงสาววัย 30 ปลาย ที่อาศัยอยู่บ้านไม้ท้ายซอยมาตั้งแต่เกิด ยังคงมีจิตนี้ไม่เสื่อมคลาย ทุกวันหยุด เธอจะตื่นแต่เช้าใส่บาตรพระที่เดินบิณฑบาตผ่านหน้าบ้าน ก่อนจะถือกับข้าวไปถวายหลวงตาทองด้วยตนเอง และบางครั้งก็เดินเล่นรอบวัดเพื่อไล่ความเศร้าจากงานประจำที่กดดัน เธอมักเดินผ่านกุฏิเก่าทรุดโทรมที่มีประตูไม้พังๆ บางบานเปิดค้างเหมือนรอเจ้าของที่ไม่มีวันกลับ และเธอก็มักจะเดินผ่านระฆังใบเก่า ที่เคยมีเสียงดังกังวานเมื่อครั้งยังเด็ก แต่บัดนี้มีเพียงเสียงลมพัดครวญ พัดผ่านกับเงาฝุ่นที่เต้นระยิบในแสงแดดเช้าบางๆ และวันหนึ่ง ที่วัดนั้นเองเธอได้เจอมัน แมวจรจัดสีเทาหม่นตัวผอมเพรียว เหมือนอดอยากหิวโหยมานาน มันกำลังย่องแอบหลังโบสถ์เก่าอย่างระแวดระวัง ชูหางขึ้นสูง แต่ดวงตากลับมองเธอไม่กระพริบ เธอยื่นข้าวให้มัน มันลังเลเพียงชั่วครู่ แล้วก็กินอย่างสุภาพราวกับแมวมีมารยาทสูง ไม่ลุกลี้ลุกลน เมื่อเธอลุกเดินกลับบ้าน มันก็เดินตามมาแบบไม่รีรอ เอา จะตามมาทำไมล่ะเรา มันได้แต่ร้องเมียวเมียว ในตาสีทองกลมใส จ้องมองเธออย่างเข้าใจ นั่นคือวันแรกของดาวลอย เธอตั้งชื่อมันนั้นว่าดาวลอย เพราะมันลอยมาเหมือนดาวตกจากฟากฟ้า ไม่รู้ที่มาที่ไป ไม่มีปลอกคอ ไม่มีร่องรอยหลักฐานใด ว่ามันมีเจ้าของเดิม มันคงไม่เหมาะกับวัดที่หมาอยู่เต็ม ดาวลอยขี้อ้อนชอบนั่งมองเธอตอนทำงาน แม้แต่เวลาวานเขียนเอกสาร ดาวลอยก็จะนั่งนิ่งๆ อยู่บนชั้นหนังสือ หรือไม่ก็เฝ้ามองเธออยู่ปลายเตียงก่อนหลับทุกคืน มันไม่ใช่แมวธรรมดา เธอรู้ดี ดาวลอย วันนี้อยู่บ้านคนเดียวได้ไหม แม่ต้องไปธุระครึ่งวันนะ วันพูดพลางลูบหัวแมวที่กำลังนั่งมองอย่างมีสมาธิ เมียว เหมือนมันตอบกลับ เธอลูบหัวมันอีกทีแล้วคว้ากระเป๋าออกจากบ้าน บ้านของเธออยู่ติดกำแพงวัด มีป่ารกอยู่ด้านหลัง ลมพัดทำให้เสียงใบไม้ขยับดังกรอบแกรบตลอดเวลา ถึงจะอยู่คนเดียวแต่ก็ชินเสียแล้ว ยิ่งมีดาวลอยอยู่ด้วยยิ่งอบอุ่นใจ ไม่เหงาอีกต่อไป กระทั่งเย็นวันนั้นเมื่อกลับมาถึง วันรู้สึกทันทีว่าบางอย่างผิดปกติขึ้นแล้ว แจกันที่เคยตั้งอยู่บนหลังตู้ล้มแตกกระจัดกระจายอยู่บนพื้น ผ้าม่านเหมือนถูกดึงออก หน้าต่างด้านหลังเปิดอ้า ข้าวของบางอย่างกระจัดกระจาย บ้านโดนขโมยหรือเปล่า เธอเดินเข้าไปช้าๆ หัวใจเต้นรัว แสงอาทิตย์สีส้มที่สาดเข้ามาทางหน้าต่างทำให้ห้องดูสลัวและรู้สึกหลอนขึ้นอย่างประหลาด แล้วเธอก็ได้ยินเสียงมันร้อง เมียว เมียว เสียงคุ้นหูจากมุมห้องใต้โต๊ะเครื่องแป้ง ดาวลอยนอนนิ่งตัวสั่นเล็ก